เคชัน Spell ค่ะ
ซึ่งคือคือเกดเนี่ยเจอถูกร้องเรียนมาจากเหยื่อหรืออะไรยังไงคะ
ค่ะ เอ่อ มีหลายๆท่านที่เสียหายจากการใช้แอปพลิเคชันเนี้ยค่ะ ก็เข้ามาร้องเรียนผ่านทางคุณแม่
ค่ะ
แล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่ามันเหมือนมันน่าจะไม่ค่อยปกติแล้วเราก็เลยได้ทำการติดต่อไปกับคนที่ประสานงานเรามา
อืม
แต่สุดท้ายเหมือนเราคนที่ติดต่อประสานงานมาค่ะ
เขาเรียก
เขาหายไปเลย
อ่า
อืม
แล้วก็เราไม่มีช่องทางการติดต่อเขาได้เลย
ค่ะ
เราก็เลยร่างสัญญาบอกบอกเลิกการเป็นพรีเซนเตอร์อะค่ะ
อ่า
แล้วก็เดินทางมาวันนี้เพื่อเข้ามาอ่าให้ข้อมูลกับพี่ๆตำรวจทุกๆท่านด้วย
เขา
อ่า
อันนี้
ค่ะ
คนที่ร้องเรียนเขาร้องเรียนว่าไงบ้างคะร้องเรียน
คือเราเป็นพรีเซนเตอร์
อ่าหลายๆคนบอกว่าแอปพลิเคชันนี้เหมือนเขาโดนปิดบัญชีนะ
เรื่องอะไรบ้าง
เหมือนเขาไม่สามารถถอนเงินออกได้นะ
อืม ค่ะ
จริงๆแล้วตอนนั้นเอสเธอร์ทราบมาก่อนไหมว่ามีเรื่องราวอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะก่อนที่จะมีคนมาร้อง
มัน
อืมไม่ค่ะมาทราบพร้อมกับหลายๆท่านที่เริ่มเสียหาย
เรียน
ค่ะมีการเสียหายยังไงบ้างคะเอสเธอร์สำหรับผู้เสียหาย
เอ่ออย่าง อย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้ค่ะเหมือนหลายๆคนคือถอนไม่ได้เหมือนบางทีบัญชีก็ถูกปิดล็อกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่น่าปกติแล้วเราไม่สบายใจมากๆเราก็เลยอยากที่จะเข้ามาให้พี่ๆตำรวจทุกๆท่านได้ช่วยช่วยดูเรื่องนี้ให้ด้วยอะค่ะ
ซึ่งเราเป็นพรีเซนเตอร์มาตั้งแต่เมื่อไหร่
กี่ปีแล้วอะคะ
อ่ากรกฎาค่ะเพิ่งเริ่มกรกฎาเมื่อปีที่แล้วค่ะ
ปีที่แล้วเอง
สัญสัญญา
ตอนนั้นเขาบอกไหมคะว่าธุรกิจยังไงให้ทำอะไรยังไงบ้างแบบ
เขาแค่แจ้งว่าเป็นแอปพลิเคชันขายของออนไลน์ค่ะ
อืม
อืมซึ่งตอนนั้นเราได้ recheck ไหมคะว่าจริงๆแล้วก็ทำอะไรบ้างจริงๆแล้ว
เอ่อด้วยการที่เราคุยกันเบื้องต้นเราก็เช็คในระดับหนึ่งว่าบริษัทที่ตั้งอยู่ที่ไหนมีเอ่อใบรับรองบริษัทแล้วก็มีคนที่ติดต่อมาทุกอย่างคือดูน่าเชื่อถือหมดเลยค่ะอืม
สัญญากี่ปีอะคะที่เซ็นกันไว้
ปีหนึ่งค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ก็เรื่องสัญญาก็คือ
ตอนนี้ก็เลิกสัญญาค่ะเมื่อธันวาสามสิบเอ็ดธันวา
หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมามีอะไรที่มีพิรุธบ้างไหมคะ
ถ้าตอนที่เราถ่ายทำงานนะคะทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการที่ถูกต้องเวลาเราทำงานทางด้านวงการนะคะแต่เราจะเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคณตอนที่เริ่มมีหลายๆคนมา complain
ค่ะ
เริ่มมีข่าวเข้ามาทางเรามากๆอะค่ะ
อันที่แจ้งยกเลิกสัญญาไปอันนั้นคือคือเราแจ้งที่เราแจ้งผ่านโซเชียลเหรอคะหรือว่า
เอ่อเราเราแจ้งประกาศให้หลายๆคนทางคนที่ติดตามเราทราบค่ะแล้วเราก็ทำเป็นสัญญา
ค่ะ อืม
แจ้งเอ่อไปที่บริษัทตามที่อยู่ของบริษัทด้วยค่ะ
อืม
ซึ่งณตอนนี้ก็ยังติดต่อไม่ได้เลยใช่ไหม
ถ้าณตอนนี้คือติดต่อไม่ได้เลยค่ะ
ความเสียหายที่พอเราจะที่เราพอจะทราบอะค่ะมันเท่าไหร่อะคะตอนเนี้ยมูลค่าความเสียหายที่โดน
ก็ในในเรื่องได้เนื่องจากว่าทางน้องเอสเธอร์เนี่ยเขาเพิ่งมาแจ้งความกับเราวันนี้นะครับในการดำเนินการของเราที่เราจะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อก็คือรับคดีนี้ไว้ไว้รับคำร้องทุกข์คดีนี้ไว้ก่อนแล้วก็
ค่ะ
เอารายละเอียดที่ทางน้องเอสเธอร์เนี่ยเขาให้มาเอามาดูในเรื่องของการเปิดบริษัทเอาไปดูในเรื่องของการเข้าไปสู่แอปพลิเคชันและเว็บไซต์แล้วก็ในส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยในว่ามีบุคคลใดที่เกี่ยวข้องบ้างเงินในส่วนที่มีการโอนเข้าโอนออกเป็นยังไงบ้างเนี่ยเราจะเริ่มทำงานกันวันนี้แล้วก็จะดำเนินการขยายผลในทางสืบสวนนะครับส่วนในทางสอบสวนเนี่ยวันนี้ท่านรองวิชัยรับไปที่จะไป ดำเนินการประสานรับคำร้องทุกข์ให้เรียบร้อยภายในวันนี้ครับ
สอบถามน้องเอสครับที่เราได้